นะครับในการจ่ายเงินสูงสุดถึง 230,000 บาทถ้ามีการประเมินแล้วว่าบ้านเสียหายเกิน 70% ขึ้นไป นะครับอันนั้นก้อนหนึ่ง
นี้ก็คือไม่มีการเก็บค่าไฟเลยนะคะก็คือ งดเว้นให้ทั้งหมดสำหรับในพื้นที่ที่ประสบปัญหาแล้วก็ได้รับผลกระทบแล้วก็ในช่วงเดือนต่อๆไปค่ะก็จะมีการลดให้ในสัดส่วน30%
กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพครับผมณัฐพงษ์ เรืองปัญญาวุฒิผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนครับ ขอบคุณท่านประธานที่ช่วยชี้แจงในส่วนของความรัดกุมในส่วนของข้อบังคับนะครับแล้วก็ขอบคุณท่านรัฐมนตรีที่วันนี้ เดินทางมาตอบกระทู้นะครับแทนท่านนายกรัฐมนตรีนะครับก่อนอื่นครับท่านประธานผมอยากส่งนะครับข้อความเพื่อแสดงความเป็นห่วงแสดงความเสียใจนะครับแล้วก็ขอส่งกำลังใจไปยังพ่อแม่พี่น้องประชาชนทั่วทั้งประเทศที่อยู่ในพื้นที่ประสบเหตุอุทกภัยอยู่ในขณะนี้นะครับจากการลงพื้นที่ของผมนะครับในวันที่ 14-15 กันยายนที่ผ่านมานะครับในพื้นที่จังหวัดเชียงรายนะครับพร้อมกับเพื่อนๆสสและก็ทีมงานอีกหลายคน นอกจากลงไปเพื่อช่วยเหลือเยียวยานะครับอยู่ภายในกรอบที่พวกเราสามารถทำได้แล้วนะครับ ยังลงไปเก็บเกี่ยวปัญหารับฟังปัญหารวบรวมข้อเสนอแนะเชิงนโยบายนะครับที่วันนี้จะขอมาตั้งกระทู้ถามสด นะครับส่งผ่านท่านประธานไปยังรัฐบาลรวม 13 ข้อด้วยกัน นะครับเพื่อที่เป็นข้อเสนอแนะเชิงนโยบายที่ถ้าท่านรัฐมนตรีมีโอกาสได้ตอบชี้แจงให้เกิดความชัดเจนได้ผมก็เชื่อว่าจะเป็นประโยชน์ต่อพ่อแม่พี่น้องประชาชน เนื่องจากภัยพิบัติทางธรรมชาติในขณะนี้นอกจากทำให้สูญเสียเรื่องของชีวิตและทรัพย์สินแล้วยังเป็นภัยพิบัติทางเศรษฐกิจเป็นภัยพิบัติทางการเงินอีกด้วยเช่นกันครับ เริ่มจากการถามรอบแรกนะครับท่านประธานที่จะประกอบไปด้วยคำถาม8ข้อย่อยๆด้วยกันนะครับก่อนเริ่มการตั้งคำถามก่อนอื่นอยากจะขอ กล่าวคำชื่นชมนะครับทางท่านนายกที่ได้ออกคำสั่งแต่งตั้งนะครับศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยวาตภัยและดินโคลนถล่มเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญครับจากการที่ผมลงพื้นที่ ไปเนี่ยพบว่าหลายๆบ้านนะครับยังไม่ได้รับการช่วยเหลือในขณะที่หลายๆบ้านได้รับการช่วยเหลือซ้ำซ้อนจากหลายหน่วยงานสาเหตุเป็นเพราะว่าขาดศูนย์ประสานงานครับก็คาดหวังว่าศูนย์สปช.นี้จะสามารถดำเนินการได้อย่างมีประสิทธิภาพ ผ่านการ ชื่นชมไปแล้วนะครับจริงๆต่อจากนี้คงไม่ได้เป็นการติติงแต่จะเป็นการรวบรวมข้อเสนอมาส่งข้อเสนอแนะต่อรัฐบาลต่อไป เริ่มจากมาตรการแรกครับท่านประธาน ที่มีหน้าข่าวตามมติครม.ว่าจะมีการช่วยเหลือเยียวยานะครับในส่วนของค่าน้ำค่าไฟ นะครับ ที่บอกว่าเดือนกันยายนนะครับจะยกเว้นให้ทั้งเดือนในส่วนของเดือนตุลาคมนั้นจะลดให้ 30% จากการรับฟังปัญหาหน้างานของผมนะครับพบว่าทุกบ้านนะครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนจริงๆก็อยากได้ขั้นต่ำ3เดือนขึ้นไปบางหลังบอก6เดือนนะซึ่งพวกเราเข้าใจในส่วนนี้ดีก็อยากจะเป็นฝากเป็นข้อเสนอแนะในข้อแรกครับคำถามข้อแรกว่ามีความเป็นไปได้มากน้อยอย่างไรที่จะขยายกรอบในการช่วยเหลือตรงนี้รวมถึงอีกหนึ่งข้อที่สำคัญครับท่านประธาน ต้องปฏิเสธไม่ได้ว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหลายๆแห่งเป็นผู้ให้บริการน้ำประปาแก่พ่อแม่พี่น้องประชาชน รัฐบาลครับมีมาตรการในการส่งงบประมาณลงไปชดเชยให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ขาดรายได้จากการจัดเก็บค่าน้ำประปาตรงนี้แล้วหรือไม่อย่างไรบ้างอันนี้คือคำถามข้อแรกนะครับ ไปสู่คำถามข้อที่2ครับก็คือในส่วนของการจ่ายเงินชดเชยเยียวยานะครับให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนและก็ค่าซ่อมบ้านครับจากหน้าข่าวที่ออกมาล่าสุดที่บอกว่าจะมีมาตรการ นะครับในการจ่ายเงินสูงสุดถึง 230,000 บาทถ้ามีการประเมินแล้วว่าบ้านเสียหายเกิน 70% ขึ้นไป นะครับอันนั้นก้อนหนึ่งอีกก้อนหนึ่งมีการจ่ายเงินชดเชยเยียวยาที่บอกว่าถ้าท่วม7วันถึง30วันจะจ่ายให้ 5,000 บาทนะครับหรือถ้าท่วม60วันขึ้นไปจะจ่าย 9,000 บาทปัญหาของเงินก้อนนี้ก็คือมีความยุ่งยากซับซ้อนครับมีขั้นตอนหลายครั้งซึ่งมีกรอบระยะเวลาดำเนินการภายใน90วันผมทราบดีครับว่ารัฐบาลสามารถเร่งรัดให้จ่ายเร็วกว่า90วันได้เพียงแต่ว่าถ้าการดำเนินงานล่าช้าต้องรอไปถึง90วันเนี่ยผมคิดว่าล่าช้าเกินไปครับมีความเป็นไปได้มากน้อยอย่างไรครับอยากจะส่งข้อเสนอแนะผ่านท่านประธานไปยังรัฐบาลนะครับว่าถ้า เราพบว่าเหตุบ้านหลังนั้นอยู่ในพื้นที่อุทกภัยจ่ายทันทีก่อนครับ 10,000 บาทเพราะทุกหลังที่ผมลงไปเจอมันเนี่ยจากสภาพหน้างานบางหลังนะครับรั้วพังบางหลังสินค้าภายในบ้านที่เขาเป็นร้านรวงเนี่ยเสียหายยังไงมูลค่าเกิน 10,000 บาทแน่นอนเพราะนั้นท่านจ่ายขั้นต่ำไปได้ก่อนเลยครับแล้วเจ้าหน้าที่ลงไปสำรวจความเสียหายทีหลังนะครับจ่ายตามจริงส่วนเกินกว่า 10,000 บาทเท่าไหร่ก็ค่อยจ่ายตามหลังไปเท่านั้นนะครับอันนี้คือประการแรกอีกส่วนหนึ่งที่อยากจะส่งเป็นข้อเสนอแนะครับผมคิดว่ารัฐบาลสามารถพัฒนาเทคโนโลยีสารสนเทศ นะครับมาใช้ในการจ่ายเงินเยียวยาตรงนี้ได้ครับโดยอาศัยแผนที่น้ำท่วมจากจิสด้าครับมาซ้อนทับกับข้อมูล geocoding ความหมายคืออะไรครับข้อมูลทะเบียนบ้านที่สามารถแปลงเป็น location ได้ถ้าท่านเอาแผนที่น้ำท่วมที่จิสด้ามีมาซ้อนทับกับ location ทะเบียนบ้านท่านจะได้เลขที่บ้าน ท่านได้เลขที่บ้านท่านรู้เจ้าบ้านท่านรู้เจ้าบ้านให้เจ้าบ้านไปกดรับสิทธิ์รับเงินเยียวยา 10,000 บาททันทีในแอปทางรัฐได้ครับ ที่ผ่านมารัฐบาลพัฒนาแอปทางรัฐด้วยความรวดเร็วในส่วนของระบบการลงทะเบียนเพื่อรับดิจิตอลวอลเล็ตนะครับผมเชื่อว่าแน่นอนท่านอาจจะบอกว่าครม.คนละชุดแต่เป็นรัฐบาลที่เกี่ยวเนื่องกันผมเชื่อว่ารัฐบาลชุดนี้นะครับมีศักยภาพในการพัฒนาแอปทางรัฐโดยอาศัยข้อมูลอย่างที่ผมบอกครับเพื่อเป็นช่องทางในการให้ประชาชนเข้าถึงเงินเยียวยาชดเชยได้อย่างเร็วและตรงจุดมากขึ้นอันนี้ก็เป็นในส่วนของข้อที่2ครับไปส่วนของข้อต่อไปครับก็คือในมาตรการการพักชำระหนี้ต่างๆครับท่านประธาน ปัจจุบันที่เราทราบกันดีอยู่แล้วว่าธนาคารของรัฐนะครับมีมาตรการในการพักเงินต้นและลดดอกในส่วนของธนาคารเอกชนแค่มีการพักเงินต้นอย่างเดียวเท่านั้นแต่ดอกเบี้ยยังวิ่งอยู่ มีความเป็นไปได้มากน้อยอย่างไรครับที่รัฐบาลจะเจรจาร่วมกับธนาคารทุกภาคส่วนนะครับให้มีการพักทั้งต้นและพักทั้งดอกนะครับเพื่อช่วยเหลือเยียวยาชดเชยประชาชนในส่วนนี้มาตรการต่อไปก็คือในมาตรการในการ เยียวยาพ่อแม่พี่น้อง เกษตรกรนะครับที่ปัจจุบันเรารู้กันดีอยู่ว่าต้นทุนในการผลิตต่างๆเนี่ยสูงกว่าเงินเยียวยาชดเชยหลายเท่า ผมยกตัวอย่างในกรณีของ การปลูกข้าวครับที่ข้อมูลจากกระทรวงเกษตรพบว่าต้นทุนต่อไร่นะครับสูงถึง 4-5,000 บาท นะครับแต่ว่ามาตรการในการชดเชยในส่วนนี้เนี่ยรัฐบาลจ่ายเพียง 1,340 บาทต่อไร่เท่านั้นซึ่งต่ำกว่าต้นทุนจริงเนี่ย4เท่า นอกเหนือจากนี้ยกตัวอย่างอีกหนึ่งตัวอย่างครับเกษตรกรผู้เลี้ยงหมูนะครับปัจจุบันจ่ายเยียวยาชดเชยสูงสุดแค่10ตัวเท่านั้นท่านจะเห็นได้ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นหน้างานนะครับต้นทุนที่เกิดขึ้นกับเกษตรกร มีมากกว่าเงินที่รัฐบาลจ่ายเยียวยาชดเชยก็อยากจะฝาก นะครับอีกหนึ่งข้อนะครับผ่านไปยังรัฐบาลว่ามีความเป็นไปได้มากน้อยอย่างไรในการ ขยายกรอบวงเงินต่างๆเหล่านี้นะครับอีกหนึ่งส่วนนะครับก็คือในส่วนของการซ่อมแซมถนนและทรัพย์สินราชการครับท่านประธาน ในส่วนนี้ตามมติครม.ที่ออกมาวันที่3กันยายนที่ผ่านมาครับมีการจัดสรรงบกลาง 5,000 กว่าล้านไปยังกรมชลกรมทางหลวงและกรมทางหลวงชนบทครับแต่หนึ่งคำถามที่ผมอยากจะส่งผ่านท่านประธานไปยังท่านรัฐมนตรีครับผมเชื่อว่าท่านทราบดีอยู่แล้วว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเป็นเจ้าของทรัพย์สินสาธารณะต่างๆที่อยู่ใกล้ชิดกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนมากกว่าผมยกตัวอย่างอย่างเช่นรพสตหรือศูนย์อนามัยใกล้บ้านครับที่ปัจจุบันสังกัดอบจ.โรงเรียนที่สังกัดเทศบาลครับรวมถึงถนนหนทางในเมืองที่ท้องถิ่นเป็นผู้ดูแลก็อยากจะสอบถามท่านประธานครับว่ารัฐบาลได้จัดสรรงบประมาณนะครับหรือมีมาตรการในการอุดหนุนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นให้เข้าไปซ่อมแซมฟื้นฟูทรัพย์สินต่างๆเหล่านี้ที่ประชาชนใช้สอยอยู่ทุกวันแล้วหรือไม่อย่างไร ไปถึงส่วนในมาตรการต่อไปครับก็คือในเรื่องของการสนับสนุนงบประมาณให้กับท้องถิ่นในการจัดทำ นโยบายนะครับเงินช่วยเหลือเยียวยาให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนเมื่อสักครู่นี้เป็นในส่วนของการซ่อมแซมทรัพย์สินใช่ไหมครับอีกส่วนหนึ่งที่ผมมีตัวอย่างดีๆครับจากเทศบาลนครเชียงรายที่ผมไปลงพื้นที่มาครับท่านประธานพบว่าตัวอย่างของเทศบาลนครแห่งนี้ทำได้อย่างดีครับทันทีที่เกิดเหตุอุทกภัยเขาจัดสรรเงินเยียวยาเพื่อให้ประชาชนไปซ่อมบ้านหลังละ 2,500 บาททันทีครับคำถามก็คือวันนี้เรามีอีกหลายพื้นที่ครับที่ประสบเหตุเช่นเดียวกันอยากจะสอบถามท่านประธานผ่านไปยังทางรัฐบาลครับให้รัฐมนตรีช่วยชี้แจงว่าท่านมีแนวนโยบายหรือมาตรการในการจัดสรรงบประมาณอุดหนุนให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอื่นที่อยู่ในพื้นที่ประสบภัยทั่วทั้งประเทศเพื่อให้ท้องถิ่นสามารถจัดทำนโยบายจ่ายเงินเยียวยาให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนโดยตรงอีกทางหนึ่งอยู่ด้วยหรือไม่นอกเหนือที่จะต้องรอรับเงินอุดหนุนจากรัฐบาลส่วนกลางอย่างเดียวเท่านั้น นะครับมาตรการ2ข้อสุดท้ายนะครับที่จะเป็นมาตรการระยะสั้นที่ผมจะขอตั้งคำถามท่านรัฐมนตรีในช่วงของการถามครั้งแรกครับก็คือในเรื่องของมาตรการที่เกี่ยวข้องกับการฟื้นฟูครับฟื้นฟูในที่นี้ยกตัวอย่างอย่างเช่นในอำเภอแม่สายที่ผมลงพื้นที่มาเป็นพื้นที่เศรษฐกิจโดยตรงครับก็อยากจะสอบถามว่าจากการที่รัฐบาลมีมาตรการท่องเที่ยวเมืองรองครับ เอาไปลดหย่อนภาษีได้ 15,000 บาท เป็นไปได้ไหมที่จะออกมาตรการท่องเที่ยวเมืองน้ำลดครับหลังจากที่เมืองแม่สายได้รับการซ่อมแซมฟื้นฟูเรียบร้อยแล้วกระตุ้นเศรษฐกิจให้กลับคืนมาให้ร้านรวงกลับมาสามารถค้าขายได้ตามปกติครับออกมาตรการเลยครับเพิ่มความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวไปจับจ่ายใช้สอยท่องเที่ยวเมืองน้ำลดสามารถลดหย่อนภาษีได้อีก 15,000 บาทเช่นเดียวกันอันนี้ก็คิดว่าเป็นมาตรการที่น่าสนใจ ส่วนสุดท้ายครับก็คือในเรื่องของซอฟท์โลนที่ปัจจุบันธนาคารออมสินมีวงเงินอยู่แล้วแสนล้านนะครับให้กู้ได้ 0% มีความเป็นไปได้หรือไม่ที่จะจัดสรรงบประมาณในส่วนนี้หรือเพิ่มเข้าไปก็ได้นะครับให้ผู้ประกอบการสามารถเข้าถึงเงินกู้ 0% ได้เพื่อให้ธุรกิจของเขากลับมาดำเนินได้อย่างปกติโดยเร็วที่สุดอันนี้ก็จะเป็น8คำถามแรกในการถามรอบแรกในส่วนของมาตรการระยะสั้นอาจจะเยอะนิดนึงนะครับแต่ว่าเดี๋ยวจริงๆมีมาตรการระยะกลางระยะยาวที่อยากจะส่งผ่านท่านประธานไปยังรัฐบาลด้วยขอบคุณครับ
ดิฉันธีรรัตน์สำเร็จวานิช สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ในฐานะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยวันนี้ดิฉันได้รับมอบหมายจากท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรและจากท่านอนุทินชาญวีรกูลท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยให้ได้มาตอบกระทู้ถามสดจากทางท่านเพื่อนสมาชิกนะคะท่านณัฐพงษ์เรืองสุวรรณ เรืองปัญญาวุฒิค่ะขออภัยค่ะ เรืองปัญญาวุฒิ ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยนะคะในสถานการณ์น้ำท่วมที่เกิดขึ้นในขณะนี้ค่ะดิฉันเอง คิดไม่ต่างจากท่านเลยว่าเราต้องมีมาตรการที่เร่งด่วนในการที่จะลงไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนและในคำถามทั้ง8คำถามที่ท่านได้ถามมาในส่วนแรกนะคะฉันคิดว่าในเวลาอันจำกัดดิฉันก็จะไม่อภิปรายอะไรที่เราสามารถรับชมได้จากทางข่าวสารอยู่แล้วหรือแม้แต่การที่ทางรัฐบาลเองได้มีการเร่งทำงานในหลายๆส่วนทุกๆกระทรวงร่วมกันทำงานอยู่ในขณะนี้นะคะอย่างที่ท่านได้บอกไปว่ารัฐบาลได้มีการตั้งศูนย์ปฏิบัติการช่วยอุทกภัยนะคะสปภ.พร้อมทั้งมีการตั้งคณะกรรมการบริหารสถานการณ์และช่วยสนับสนุนใน สถานการณ์น้ำท่วมที่เกิดขึ้นที่ภาคเหนือนะคะเราก็ทำแบบทันทีทันใดและจากการในที่เราได้ประชุมเราก็ได้ ส่วนของอนุกรรมการนะคะที่ได้มาจัดการดำเนินการบริหารในปัญหาต่างๆซึ่งสามารถที่จะทำให้การสั่งการนั้นเป็นไปได้อย่างรวดเร็วแล้วก็เป็นการกระจายการตัดสินใจเป็นการกระจายอำนาจไปสู่ท้องถิ่นในพื้นที่ที่เกิดปัญหาได้อย่างรวดเร็วยิ่งขึ้นค่ะ ในส่วนของค่าน้ำนะคะที่ค่าไฟที่ตอนนี้ได้มีการพูดคุยแล้วก็สรุปออกมาโดยที่ท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรท่านเองก็ได้นำเสนอกับพี่น้องประชาชน นะคะที่ในเดือนกันยายนนี้ก็คือไม่มีการเก็บค่าไฟเลยนะคะก็คือ งดเว้นให้ทั้งหมดสำหรับในพื้นที่ที่ประสบปัญหาแล้วก็ได้รับผลกระทบแล้วก็ในช่วงเดือนต่อๆไปค่ะก็จะมีการลดให้ในสัดส่วน30%ซึ่งตรงนี้นะคะเราจากการประเมินสถานการณ์ว่าในช่วงที่ประสบภัยเรามีมาตรการทันทีและในช่วงต่อๆไปเราสามารถที่จะปรับแล้วก็มีการประกาศออกมาตามสถานการณ์จริงได้ถ้าหากว่าหน้างานดูแล้วยังมีสถานการณ์ที่รุนแรงอยู่พี่น้องยังฟื้นตัวไม่ได้ยังประสบปัญหาตามมาหลังจากนั้นเนี่ยก็สามารถที่จะปรับมาตรการต่อๆไปได้ฉะนั้นในความเป็นห่วงที่ทางท่านณัฐพงษ์ได้กล่าวถึงฉันก็ขอให้พี่น้องประชาชนได้สบายใจนะคะว่ารัฐบาลไม่นิ่งนอนใจแน่นอนในการที่จะทำให้การแบ่งเบาภาระของพี่น้องประชาชนนั้นเป็นไปได้อย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุด ในเรื่องของการประปาหรือว่าน้ำประปาที่มีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องใช้ในขณะนี้ค่ะทั้งในส่วนของบริโภคทั้งในส่วนที่จะต้องใช้ในการชำระล้างนะคะโคลนดินต่างๆตอนนี้ทางการประปาส่วนภูมิภาคนะคะได้ลงไปในพื้นที่มีการผลิตน้ำเพื่อบริโภคให้กับพี่น้องประชาชนบริการแบบไม่มีค่าใช้จ่ายมีการนำน้ำนะคะที่ต้องใช้ในการชำระล้าง ซากโคลนต่างๆนั้นมาบริการให้ฟรีเช่นเดียวกันในขณะนี้การประปาส่วนภูมิภาคได้ลงไปในพื้นที่แล้วนะคะแล้วก็ในส่วนของการสนับสนุนในเรื่องของ ค่าใช้จ่ายตรงนี้ค่ะทางการประปาก็กำลังได้หารือเพื่อที่จะช่วยเหลือให้พี่น้องประชาชนนั้นได้รับการดูแลต่อไปฉันคิดว่าในส่วนนี้คือสิ่งที่เรามีความคิดเห็นตรงกันนะคะว่าการช่วยเหลือทุกรูปแบบทุกๆด้านคือสิ่งที่เราต้องคำนึงถึงรวมถึงในอนาคตไม่ว่าจะเป็น3เดือน6เดือน1ปีต่อจากนี้เราก็ยังมีมาตรการตัวอื่นๆที่มารองรับมาสนับสนุนให้การแบ่งเบาภาระของพี่น้องประชาชนนั้นเกิดประโยชน์อย่างสูงสุดค่ะ ดิฉันจะได้กล่าวในส่วนของการจ่ายเงินชดเชยเยียวยานะคะที่ท่านได้พูดถึง สูงสุดนะคะ 230,000 บาทนะคะที่ ในกรณีที่เสียหายร้ายแรงนะคะตรงนี้ก็สามารถที่จะ ดำเนินการได้ทันทีเช่นเดียวกันและอย่างที่ ในส่วน คำถามข้อต่อไปหลังจากนี้ที่ท่านบอกว่ามีการจ่าย 3,000 ขอโทษนะคะ 5,000 7,000 9,000 ตามกรอบระยะเวลาของ ความเสียหายที่เกิดขึ้นตามช่วงระยะเวลาที่พี่น้องประชาชนกำลังประสบปัญหาอยู่เนี่ยค่ะเราก็เป็นแบบปูพรมพูดง่ายๆนะคะแล้วก็เริ่มตั้งแต่วันที่ 20 พฤษภาคมเลยตั้งแต่มีการประกาศว่าเข้าสู่ฤดูฝนเพราะเรารู้ว่า ฝนมาอย่างต่อเนื่องในปีนี้นะคะแล้วก็มาอย่าง แรงแล้วก็เป็นจำนวนมากบางครั้งเนี่ยต่อเนื่องกันหลายๆชั่วโมงมากกว่า24ชั่วโมงก็มีฉะนั้นแล้วค่ะเรายังมีการย้อนชดเชยไปถึงในช่วงก่อนหน้านี้ด้วยฉันก็คิดว่าในมาตรการที่เราดำเนินการอยู่ขณะนี้สามารถที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้เบื้องต้นแล้วก็ในส่วนที่เกี่ยวข้องกันในคำถามข้ออื่นว่าเราจะสามารถที่จะให้ทางองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นสามารถที่จะมีงบประมาณเพิ่มขึ้นหรือไม่ก็ต้องเรียนนะคะว่าตรงนี้ก็คืออยู่ในแนวความคิดในส่วนของการเกิดภัยพิบัติฉุกเฉินเช่นนี้ตามมา เบื้องต้นค่ะในแต่ละจังหวัดจะมีเงินที่สำรองการใช้จ่ายนะคะในทุกจังหวัดทั่วประเทศไทยนะคะอยู่ที่20ล้านบาทอยู่แล้วในกรณีที่เกิดเหตุฉุกเฉินทันทีทันใดเนี่ยค่ะไม่ต้องขอกลับเข้ามาที่ส่วนกลางไม่ต้องขอไปที่งบกลางหรืออะไรอีกแต่ผู้ว่าราชการสามารถที่จะดำเนินการในส่วนนี้ได้อย่างทันท่วงทีกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นฉะนั้นเราจะเห็นว่าในวันที่มีฝนตกใหม่ๆนะคะมีน้ำท่วมขังมาสักระยะหนึ่งแล้วก็มีถึงมรสุมเข้ามีน้ำหลากการช่วยเหลือเข้าไปอย่างทันทีทันใดนะคะรวมถึงการแจ้งเตือนต่างๆที่ดิฉันเองก็ได้รับทราบรายงานมาว่าทางเจ้าหน้าที่นั้นมีการประกาศเตือนไปตามลำดับขั้นตอนซึ่งเดี๋ยวดิฉันคิดว่าท่านเองก็จะได้พูดถึงในส่วนนั้นต่อไปเพราะว่าเป็นปัญหาใหญ่ที่เรานั้นทำงานร่วมกันมาโดยตลอดฉะนั้นแล้วค่ะในเบื้องต้นนะคะที่ท่านเองมีความกังวลในเรื่องของการจ่ายเงินชดเชยเยียวยาดิฉันก็อยากที่จะให้สบายใจได้นะคะว่า เราทำกันอย่างเต็มที่แล้วก็จะทำอย่างเร็วที่สุดที่ท่านบอกว่าเป็นกรอบวางไว้90วันเนี่ยก็ต้องเรียนว่าเป็น กระบวนการทำงานของทางข้าราชการนะคะที่อาจจะต้องวางกรอบว่าไม่เกินเท่านี้แต่แน่นอนเราจะทำให้เร็วกว่านั้นได้แน่นอนอย่างเช่นดิฉันได้คุยกับทางกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะคะว่าในเรื่องของการเข้าไปสำรวจนะคะที่จะให้ทางปลัดอำเภอกำนันผู้ใหญ่บ้านเทศบาลอบต.เนี่ยได้ลงไปเนี่ยก็สามารถที่จะลงไปได้ทันทีตอนนี้ก็คือ ทุกคนมีข้อมูลอยู่แล้วนะคะของพี่น้องที่ประสบภัย เมื่อเราได้มีการนำข้อมูลเหล่านั้นมาตรวจสอบสิทธิ์อย่างถูกต้องทุกอย่างเงินก็สามารถถึงมือพี่น้องประชาชนได้ทันทีเรา มีประสบการณ์ร่วมกันค่ะในอดีตที่ผ่านมาที่พี่น้องประชาชนต้องรองเงินชดเชยเยียวยาเป็นเวลานานวันนี้เรารู้ทุกข์ร้อนของพี่น้องประชาชนดิฉันจึงคิดว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่เราต้องเร่งทำอย่างเร็วที่สุดและท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรท่านเองก็กังวลในเรื่องนี้นะคะอยากที่จะให้การเยียวยาพี่น้องประชาชนนั้นเป็นไปอย่างทันการให้พี่น้องประชาชนได้รับความพึงพอใจอย่างสูงสุดเช่นเดียวกัน แล้วก็ที่ท่านเองได้กล่าวถึงแอปทางรัฐนะคะก็อยู่ใน กระบวนการที่เรากำลังทำ Database ของพี่น้องประชาชนที่จะทำให้แอปนี้เป็นซูเปอร์แอปที่เป็นแอปของรัฐบาลให้กลายเป็นรัฐบาลดิจิทัลอย่างที่พวกเราทุกคนหวังแล้วก็ตั้งใจ อย่างที่ ในที่ผ่านมาเราสนับสนุนรวมถึงประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนได้ไป ให้ข้อมูลนะคะลงทะเบียนหรือการที่จะใส่ข้อมูลไว้ในแอปทางรัฐนี้ก็ไม่ใช่ประโยชน์เพียงเพื่อการรับ นโยบายของ Digital Wallet อย่างเดียวอย่างที่ท่านทราบดีเรายังสามารถใช้ข้อมูลที่เรามีอยู่นั้นค่ะมาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนยกตัวอย่างเช่นในเหตุฉุกเฉินขนาดนี้ค่ะถ้าหากว่ามีการซิงค์ข้อมูลกันแล้วว่าในพื้นที่ที่พี่น้องประชาชนประสบเหตุนั้นเขามีฐานะที่ยากจนอยู่แล้วนะคะเป็นผู้ที่ขัดสนแล้วก็มีความเปราะบางมีผู้สูงอายุอยู่ในครอบครัวเป็นกลุ่มคนที่ต้องช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนเราก็จะสามารถนำข้อมูลส่วนนี้ไปให้เจ้าหน้าที่พุ่งตรงไปที่จุดที่เราต้องการที่จะช่วยเหลือให้ได้อย่างเร็วที่สุดนี่คือความสำคัญแล้วก็เป็นความมุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจของพวกเราทุกคนที่อยากจะให้ฐานข้อมูลประชากรพี่น้องประชาชนอยู่ในส่วนนี้ให้ได้ครบ 100% ก็คิดว่าเราสามารถที่จะพัฒนาระบบร่วมกันแล้วก็นำมาให้ใช้ให้เกิดประโยชน์ในสถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นนี้ด้วยค่ะ ต่อไปนะคะท่านประธานคะดิฉันก็ต้องเรียนว่าในการพักชำระหนี้ค่ะที่ท่านมีความกังวลกับพี่น้องเกษตรกรนะคะเราเองก็กังวลเช่นเดียวกัน ก็ต้องเรียนว่าทางกระทรวงเกษตรนะคะก็ได้มีมาตรการในการที่จะฟื้นฟูเกษตรกรผู้ประสบภัยอย่างที่ท่านบอกค่ะว่ามันเพียงพอหรือไม่มันน้อยไปหรือเปล่าเราควรที่จะช่วยอะไรเพิ่มไหมตรงนี้ค่ะในส่วนที่เราได้ทำงานร่วมกันนะคะทางกระทรวงเกษตรสหกรณ์เนี่ยก็ได้มีทั้งโครงการในเรื่องของการเพิ่มประสิทธิภาพนะคะการผลิตข้าวซึ่งจะมีการสนับสนุนงบประมาณแล้วก็ปัจจัยในการผลิตลงไปให้ถึงมือพี่น้องประชาชน ในการสนับสนุนพันธุ์พืชไร่พืชสวนนะคะที่พวกเขา ครั้งนี้น้ำท่วมครั้งใหญ่เนี่ยถือได้ว่าบางครอบครัวอาจจะหมดตัวไปเลยก็ได้ทุกอย่างไม่เหลืออะไรแล้วนั้นเป็นความจำเป็นอย่างยิ่งที่รัฐจะต้องเข้าไปสนับสนุนแล้วก็ช่วยดูแลค่ะยังมีอีกหลายๆมาตรการจากหลายๆกระทรวงนะคะที่ดิฉันคิดว่าเราอาจจะสามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมหลังจากที่การกระทู้ถามสดในวันนี้ได้ท่านเองสามารถที่จะถามเพิ่มเติมรวมถึงดูข้อมูลในเว็บไซต์ของหน่วยงานได้วันนี้เราพยายามที่จะ จัดหานะคะ provide ข้อมูลต่างๆให้ครบถ้วนตรงตาม ความต้องการของพี่น้องประชาชนอย่างมากที่สุด ด้วยเวลาอันจำกัดนะคะในขณะนี้ดิฉันอาจจะเหลือเวลาไม่เพียงพอที่จะตอบได้ทุกคำถามแต่ทุกคำแนะนำที่ท่านได้นำเสนอไว้ดิฉันได้จดไว้แล้วก็อาจจะได้พูดคุยจากการหลังกระทู้ถามด้วยนะคะก็ขอบคุณท่านประธานค่ะ
ว่าจะใช้เวลาที่เหลืออยู่ในการถามครั้งที่2นะครับในส่วนของมาตรการระยะกลางและก็ระยะยาวนะครับจากการตอบคำถามของท่านรัฐมนตรีครับท่านธีรรัตน์สำเร็จปานิชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับผมทราบดีว่าท่านเป็นอดีตประธานคณะกรรมาธิการDE นะครับซึ่งท่านเองก็น่าจะมีความรู้ความเชี่ยวชาญในส่วนนี้นะครับก็เกี่ยวข้องกับการตั้งกระทู้ถามรอบที่2นะครับที่เป็นในส่วนของการ วางมาตรการแก้ไขปัญหาระยะกลางและก็ระยะยาวในการลดความเสี่ยงนะครับแล้วก็ป้องกันความสูญเสียที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต ท่านประธานครับตามหน้าข่าวเราทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าเดี๋ยวจะมีพายุสุรินะครับ ซัดถล่มเข้ามาในประเทศไทยโดยเฉพาะยิ่งในพื้นที่ภาคอีสานเร็วๆนี้ นะครับคำถามก็คือเราจะสามารถวางมาตรการในการรับมือเพื่อลดความเสี่ยงและก็ป้องกันความสูญเสียแบบที่เกิดขึ้นมาแล้วในช่วงเดือนที่ผ่านมาอย่างไรได้บ้างนะครับจึงเป็นคำถาม5ข้อสุดท้ายนะครับครั้งนี้อาจจะไม่ได้เยอะมากแต่ผมคิดว่าเป็นคำถามที่อยากให้ท่านรัฐมนตรีตอบชัดๆซึ่งผมคิดว่าเรามีข้อเสนอที่ชัดเจนมากครับในการทำให้เกิดการแก้ไขปัญหาเหล่านี้ได้อย่างทันท่วงที ด้านแรกครับข้อแรกก็คือในเรื่องของการจัดทำข้อมูลเปิดด้านน้ำครับไม่ว่าจะเป็นน้ำฝนน้ำท่าหรือว่าน้ำเทศ น้ำฝนนี้ไม่ได้หมายถึงว่าเฉพาะน้ำฝนที่ตกลงมาในแม่น้ำลำคลองนะครับแต่หมายถึงน้ำฝนที่ตกไปในป่าเขาที่เกิดปัญหาดินโคลนถล่มและก็น้ำป่าไหลหลากนะครับก็อยากจะสอบถามในเรื่องนี้นะครับว่าทางรัฐบาลมีมาตรการในการติดตั้งนะครับหรือว่าดูแลรักษาอุปกรณ์ต่างๆเพื่อตรวจวัดน้ำฝนในพื้นที่ป่าเขาอย่างไรบ้างในส่วนของน้ำท่าครับ พวกเราทราบกันดีอยู่แล้วว่าไม่ว่าจะเป็นกรมชลประทานหรือว่าหน่วยงานอื่นๆที่ดูแลประตูน้ำหรือว่าเขื่อนในประเทศไทยมีข้อมูลมีโทรมาตรติดตั้งอยู่แล้วเพียงแต่ว่าข้อมูลยังขาดการบูรณาการร่วมกัน นะครับในส่วนนี้ผมเชื่อว่า ท่านรัฐมนตรีรู้แนวคำตอบอยู่แล้วว่าต้องตอบอย่างไรอีกข้อหนึ่งนะครับในส่วนของน้ำเทศ ส่วนนี้รัฐบาลไทยไม่เคยทราบข้อมูลมาก่อนครับว่าประเทศข้างเคียงเรามีการปล่อยน้ำนะครับลงมาที่สู่ประเทศไทยเนี่ยต่อชั่วโมงมีปริมาณมากน้อยอย่างไรทำให้เราไม่สามารถที่จะบริหารจัดการในองค์รวมได้ก็อยากจะสอบถามความชัดเจนครับว่า รัฐบาลได้วางแนวมาตรการในการเจรจาพหุภาคีระหว่างประเทศ ข้างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่อยู่รอบแม่น้ำโขงในการบูรณาการข้อมูลน้ำร่วมกันแลกเปลี่ยนข้อมูลร่วมกันเพื่อการจัดการน้ำทั้งระบบในประเทศกลุ่มนี้แล้วหรือไม่อย่างไรนะครับอันนี้ก็คือในส่วนของข้อมูลน้ำนะครับในเรื่องของน้ำฝนน้ำท่าน้ำเทศอีกส่วนหนึ่งที่ผมได้พูดไปแล้วก่อนหน้านี้ครับก็คือเรื่องของข้อมูลเปิด geocoding ครับท่านประธานผมอยากใช้เวลาในการขยายผลตรงนี้เล็กน้อยแล้วเป็นสิ่งที่รัฐบาลนำไปทำได้ทันทีครับ ท่านประธานครับสิ่งที่ผมพูดว่าต้องการเปิดข้อมูลทะเบียนบ้านที่ไปผูกกับ location หรือ GPS พูดง่ายๆคือใส่ทะเบียนบ้านไปเนี่ยรู้เลยว่าอยู่ GPS ตำแหน่งไหน สิ่งนี้ไม่ใช่สิ่งที่ผมมโนขึ้นเองหรือคิดขึ้นเองครับประเทศต่างๆที่พัฒนาแล้วไม่ว่าจะเป็นอเมริกาแคนาดาหรือสหราชอาณาจักรเขาเปิดเผยข้อมูลตรงนี้เป็นข้อมูลสาธารณะครับแล้วแนวนโยบายของรัฐบาลเขาเขียนไว้ชัดเจนมากว่าการเปิดเผยข้อมูล geocoding แบบนี้นอกจากช่วยลดภาระต้นทุนของเอกชนในการดำเนินธุรกิจแล้วยังเป็นการป้องกันการสูญเสียชีวิตและทรัพย์สินในกรณีที่เกิดเหตุภัยพิบัติด้วย จากที่ผมได้นำเรียนไปเมื่อสักครู่นี้ครับว่าการจ่ายเงินแทนที่คุณจะต้องทำแมนนวลแต่ตอนนี้คุณจะต้องให้เจ้าหน้าที่ไปนั่งสำรวจเขียนลงกระดาษแล้วมาตั้งเบิก คุณจะทำให้เขาสามารถเบิกผ่านแอปทางรัฐได้เนี่ยเอาแผนที่ดาวเทียมที่จิสด้ามีครับพอดซ้อนคู่กับ geocoding location ปุ๊บได้ทะเบียนบ้านทะเบียนบ้านได้เจ้าของบ้านเจ้าของบ้านกดเข้าแอปทางรัฐสามารถเบิกเงินได้ทันทีซึ่งข้อมูลต่างๆเหล่านี้ทำได้วันนี้ครับเพราะการไฟฟ้าและการประปาส่วนภูมิภาครวมถึงไปรษณีย์ไทย3รัฐวิสาหกิจครับมีข้อมูล geocoding 40 กว่าล้านจุด40 กว่าล้านทะเบียนบ้านอยู่ในมือครับ ผมประสานไปหลังบ้านครับเขาบอกคำเดียวครับท่านประธานเขาบอกว่ารอรัฐบาลสั่งการถ้ารัฐบาลสั่งการเขาสามารถดำเนินการได้อันนี้เป็นสิ่งที่อยากจะถามชัดๆครับอยากรัฐมนตรีตอบชัดๆว่าท่านเห็นด้วยหรือไม่ถ้าท่านเห็นด้วยผมอยากให้รัฐบาลสั่งการเลยครับเปิดเผยข้อมูลตรงนี้เป็น Public Data เป็น Open Data ตามมาตรฐานสากลจะสามารถช่วยเหลือเยียวยาพ่อแม่พี่น้องได้อย่างดียิ่งขึ้นนะครับอันนี้ในส่วนของการลดความเสี่ยง ไปอีกส่วนหนึ่งในส่วนของป้องกันความสูญเสียครับเมื่อเรามีข้อมูลน้ำข้อมูล geocoding ที่ดีแล้วนะครับเราจะสามารถจัดทำแผนที่ เสี่ยงภัยน้ำท่วมได้พอเรารู้ว่าพื้นที่ตรงไหนเสี่ยงภัยน้ำท่วมครับเราสามารถจัดทำระบบแจ้งเตือนภัยที่มีประสิทธิภาพได้ซึ่งอุปกรณ์ในการแจ้งเตือนภัยตอนนี้ครับ Cell Broadcast อยากจะถามท่านรัฐมนตรีครับผมทราบว่าเป็นนโยบายตั้งแต่รัฐบาลชุดที่แล้วแต่เลื่อนแล้วเลื่อนอีก คำถามนี้อยากได้คำตอบชัดๆครับว่ากรอบระยะเวลาที่ Cell Broadcast จะสามารถใช้ได้ ไม่ใช่รอร่างประกาศนะครับตามหน้าข่าวล่าสุดใช้ได้จริงๆเมื่อไหร่นะครับกับอีกส่วนหนึ่งของหอเตือนภัยครับผมไปที่อำเภอแม่สายครับท่านประธานพบว่ามีหอเตือนภัยอยู่แล้วแต่เจ้าหน้าที่บอกว่าแหล่งจ่ายไฟที่ใช้ในหอเตือนภัยในอำเภอแม่สายเป็นโซลาร์เซลล์ครับ ฝนตกติดต่อกันหลายวันทำให้ หอเตือนภัยไม่ทำงานเหตุผลแบบนี้ครับท่านประธาน นี่แหละครับคือสิ่งที่ผมพยายามจะมานำเสนอว่าเป็นปัญหาหน้างานอยากจะให้รัฐบาลลงไปสำรวจโดยเร็วสุดท้ายครับเราจะทราบปัญหาว่าหอเตือนภัยแหล่งไหนตรงไหนใช้ได้บ้างไม่ได้บ้างคุณต้องมีการซักซ้อมแผนเผชิญเหตุครับพวกเราทราบกันดีอยู่แล้วว่าทุกจังหวัดทั่วทั้งประเทศปัจจุบันมีแผนเผชิญเหตุอยู่แล้วครับท่านประธานเพียงแต่ไม่เคยซักซ้อมเลย ทำให้ทั้งคนและเครื่อง ไม่เคยมีความพร้อมเมื่อภัยมาครับคนในที่นี้หมายถึงใครบ้างหมายถึงเจ้าหน้าที่และประชาชนแจ้งเตือนไปแล้วเจ้าหน้าที่รู้ว่าเขาต้องปฏิบัติอย่างไรแจ้งเตือนไปแล้วประชาชนรู้ว่าต้องไปอพยพไปที่ไหน ในส่วนของเครื่องก็คือเครื่องมือต่างๆครับเราจะรู้ได้อย่างไรว่าหอเตือนภัยต่างๆระบบ Cell Broadcast ในอนาคต ทำงานได้ดีโดยตลอดเวลาก็ต้องมีการเทสระบบสม่ำเสมอใช่ไหมครับเพราะนั้นอยากจะถามให้ชัดๆเช่นเดียวกันครับจากแผนเผชิญเหตุที่มีอยู่แล้วทุกจังหวัดทั้งประเทศตอนนี้มีคำสั่งชัดๆจากท่านนายกหรือแนวนโยบายที่ชัดเจนจากรัฐบาลหรือยังที่จะหยิบแผนเผชิญเหตุเหล่านี้มาซักซ้อมเพื่อให้ทั้งคนและเครื่องมีความพร้อมก่อนที่พายุสุริกจะเข้ามาหรือเกิดเหตุภัยพิบัติในอนาคตครับก็เป็น5คำถามสุดท้ายจากการทำถามครั้งที่2ในส่วนของมาตรการระยะกลางและระยะยาวก่อนที่ครั้งที่3ถ้ามีส่วนที่ท่านรัฐมนตรีอาจจะยังตอบไม่ชัดเจนและผมเหลือเวลาอาจจะขอถามเก็บตกสักเล็กน้อยนะครับท่านประธานขอบคุณครับ
และมีจุดเด่นกว่านั้นคือ ไม่เคยคุยโตโอ้อวด ทำงานก็ไม่ชอบเอาหน้า